ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง สิบหก สิงหา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับท่านขอบคุณมากนะ เราไปชมกันเลยครับท่านยืนนะ สองชุด สองชุดล่าง สี่สอง สี่สี่ สี่สองสี่สี่ครับท่านเบ่งปันสองชุดนะ เบ่งปันสองชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางนะ สี่สองสี่สี่ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็ตัวเดียวนะท่าน ร้อยสิบหน่วยนะวิ่งตัวเดียวนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็เบ่งปันสี่นะเบ่งปันสี่ตัวเดียวเนาะ แนวทางที่แล้วก็สี่ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ ก็ขอบคุณมาก แนวทางร้อยสิบหน่อยนะร้อยสิบหน่อย ต่อไปครับท่านผู้ชม ต่อไปครับใบนี้นะ ใบนี้ก็แนวทางบนวิ่งแบบสามตัว ท่านนี้ก็แบ่งปันห้า เจ็ด แปดนะห้า เจ็ดแล้วก็แปดนะ แบ่งปันสามตัว แบ่งปันสามตัววิ่ง บน ก็ขอบคุณอย่างมากนะขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้นะ ใบนี้ก็แบ่งปันชุดเดียวตรองล่าง ท่านก็แบ่งปันหลายสุดนะท่านรวมชุนจับคู่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเที่ยวนะ หกเที่ยวชูนนะหกเที่ยวชูน หกเที่ยวชูนห้านะหกเที่ยว หนึ่งเที่ยวหนึ่งเที่ยวสองเที่ยวสาม สี่ห้าหกหกเที่ยวชูนห้า จับคู่ห้าแปดนะท่านผู้ชมห้าแปดนะ จับชุดห้าแปดตรองนะท่านเน้นตรองนะตรองนะ ขอบคุณมากครับข้อมูลนะ ต่อไปครับผมใบนี้นะ กลมเกนุส ดับชุดโบน ก็แบ่งปัน แบ่งปันหนึ่งสองกลับตัวนะท่านติดสอง สองแปด แปดเก้ากลับตัวนะ สองสามสองสี่สองห้าสี่สาม ห้าสามแปดศูนย์หกสองนะ ก็สามห้าห้าสามห้าสอง ขอบคุณแนวทางดับชุดโบนกลมกินุษเนาะ กลมกินุษเจ้าของข้อมูล ที่ ที่เบ่งปานอย่างเร็วเร็วทันใจ ต่อไปครับท่านใบนี้นะ ใบนี้ก็เป็น แนวทางที่แล้วนะท่านผู้ชม ท่าน อินทรีย์พเนจร ก็แบ่งปัน แบ่งปันสิบหน่วยแบบสี่ตัวนะ หกหนึ่งสองสาม หกหนึ่งสองแล้วก็สาม แนวทางที่แล้วก็ ผ่านนะท่านผ่านหนึ่งนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งก็ผ่านหนึ่ง สามสามหกนะท่าน ก็ผ่านหกนะ สามสามหกก็ผ่านหกนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วนะ ก็ศูนย์หกเก้าหนึ่งนะท่านศูนย์หกเก้าหนึ่ง ศูนย์หก เก้าหนึ่งนะท่านสี่ตัวนะ อินทรีย์พเนจรนะ อินทรีย์พเนจรเจ้าของแนวทางสิบหน่อยนะ ขอบคุณจริงๆเลยนะแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจ ไปต่อกันครับผมใบนี้นะ ท่านนี้ก็ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะท่านวิ่งบนตัวเดียวจับ ชุดนะท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่านนะผ่าน ผ่านคู่สี่หนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันนะท่านนะแบ่งปัน เก้าห้า เก้าห้าศูนย์ห้านะเก้าห้าศูนย์ห้า แนวทางที่แล้วสามหนึ่งสี่หนึ่งก็ผ่านคู่สี่หนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าห้าศูนย์ห้า ก็ขอบคุณจริงๆนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปก็ผ่านนะ วิ่งตัวเดียวผ่านนะ ใบนี้ครับวิ่งตัวเดียวอีกหนึ่งอีกหนึ่งชุดนะท่าน ท่านก็ แบ่งปันนะแบ่งปันเก้าห้า ศูนย์ห้าสามห้านะท่าน วิ่งห้าตัวเดียวนะวิ่งห้าตัวเดียวเนาะ ในทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะผ่านผ่านผ่านนะ จับคู่ตดโบนนะท่านจับคู่ตดโบนเนาะ ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ใบนี้ครับ พ่อน้องมินแนวทางชุดเต็นบุญ แบ่งปันคู่ สองหก สองหกนะ สองหกแล้วก็ สองเจ็ด สองเก้าสองศูนย์สามหก สามเจ็ดสามเก้าสามศูนย์ ห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้าห้าศูนย์นะท่าน รวมสิบสองชุดนะสิบสองชุดเป็นแนวทาง ชุดเต็นบุญนะบอบุญนะ ขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทางต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็ X X โยนะ X โยเนาะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะผ่าน แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ สี่หก แนวทางใหม่นี้ครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์สี่สี่สี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่ศูนย์ ห้าสี่ห้าห้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าศูนย์ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์แปดสี่แปดห้าแปดเจ็ดแปดแปดแปดศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์นะท่าน X โยนะ ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางนะแนวทาง แนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ แบ่งปันหลายชุดนะท่านเคปหน้าจอได้นะ ใบนี้ชุดเต็มสามตัวบนพ่อน้องมินอีกหนึ่งชุดนะเคปหน้าจอได้นะ ท่านก็แบ่งปันเก้าสองหก เก้าสองเจ็ดเก้าสองเก้า เก้าสองศูนย์ เก้าสามหกนะท่าน ก็ไล่ไปโน่นนะท่านนะไล่ไปโน่นนะ แปดห้าเก้าแปดห้าศูนย์นะท่านเคปหน้าจอนะพ่อน้องมินแบ่งปันหลายชุด สามตัวใบนี้เอ้ยชุดเต็มล่างนะ พ่อน้องมินนะชุดเต็มล่างก็แบ่งปัน สองสามนะสองสาม และก็ สองหกสองเก้าสองศูนย์สามห้า สามหก สามเก้าสามศูนย์ห้าหกห้าเก้า ห้าศูนย์หกเก้าหกศูนย์เก้าศูนย์นะท่าน ก็ขอบคุณแนวทางจริงๆนะพ่อน้องมินเจ้าของแนวทาง ก็ชุด เต็มล่างก็แบ่งปันรวมสิบสี่ชุดนะสิบสี่ชุดนะ ชุดเต็มล่างนะลอลิงเนาะ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักเอ้ยเราชมต่อนะ ท่านนี้สันแนวทางร้อยสิบหน่วยแบบสามตัว แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันสามสี่ห้านะสามสี่ห้า แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันสาม สี่ ห้า สามตัวเป็นแนวทางนะ ในทางที่แล้วก็ผ่านสาม สาม หกก็ผ่านห้า ศูนย์ สามก็ผ่าน ต่อไปครับต่อไป ใบนี้ครับนะ สองตัวล่างชุดเต็มนะสองตัวล่างชุดเต็ม ท่านก็แบ่งปัน สองสามนะเจ้าของแนวทางกลมเกนุษนะกลมเกนุษนะ สองสามสองสี่สองเจ็ดสองเก้าสามสามสามสี่สามเจ็ดสามเก้า สี่สามสี่สี่สี่เจ็ดสี่เก้าห้าสามห้าสี่ห้าเจ็ดห้าเก้า หกสามหกสี่หกเจ็ดหกเก้าครับท่านขอบคุณจริงๆเลยนะ ก็แบ่งปันรวมแบ่งปันรวม ยี่สิบชุดนะยี่สิบชุดนะ สองตัวล่างชุดเต็มนะ เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมเคปหน้าจอได้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ขอบคุณมากครับนะ สำหรับข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณอย่างมากครับผมนะ เราก็พบกันใหม่นะ คลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม